สวัสดีสมาชิก Thai Autorespond นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะแนะนำวิธีการตั้งค่าข้อมูลที่ใช้ในการติดต่อกับสมาชิก แล้วก็การตั้งค่าอีเมลนะครับ จะเห็นว่าในคลิปนี้นะครับว่าเมนูทางด้านซ้ายจะเป็นเมนูหลักทั้งหมดของระบบ Thai autorespond นะครับลำดับแรกดูที่หัวข้อ A2 เลยนะครับ เป็นข้อมูลที่ใช้ในการติดต่อ ภายในนี้ก็จะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่ออะไรต่างๆนะครับ ก็คือกรอกให้ตามข้อมูลที่ต้องการใช้นะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือช่องของอีเมลครับ อันนี้จะเป็นเมลที่ระบุเวลาเราส่งเมลไปหาสมาชิกหรือว่าลูกค้านั้นๆนะครับ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยก็ทำการบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ ที่ปุ่มด้านล่าง ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าอีเมลนะครับ จะอยู่ในหัวข้อ 1.4 ตั้งค่า SMTP นะครับ โดยปกติแล้วแพ็กเกจที่ซื้อไปก็จะมีการตั้งค่า SMTP ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากว่าหากคุณใช้เมลของอย่าง Google เนี่ยเขาก็จะมี SMTP ของเขาต่างหากนะครับ ซึ่งก็จะต้องตั้งค่าตามที่ Google เขากำหนดเอาไว้นะครับลำดับแรกที่ต้องดูเลยก็คือแถวแรกเลยนะครับ ชื่อหรือว่านามแฝงที่จะใช้เวลาส่งไปหาผู้สมัครหรือว่าสมาชิกนั้นๆนะครับเขาจะมีข้อความปรากฏไปพร้อมกับอีเมลนะครับ ส่วน host ของอีเมลอันนี้ปกติถ้าซื้อตามแพ็กเกจเนี่ยเขาจะตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว นอกจากว่าใช้อีเมลของที่อื่นนะครับ โดยปกติแล้วอีเมลของที่อื่นเนี่ยปัจจุบันแนะนำใช้ของ Gmail จะดีที่สุดนะครับ Yahoo ก็ใช้ได้ครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ ส่วนที่แตกต่างกันออกไปก็จะเป็นพวกพอร์ตที่ใช้ในการกำหนดนะครับ ค่า SSL หรือว่าตัว User และ Password ที่ใช้สำหรับอีเมลนั้นๆนะครับ